พิ่งรู้ว่าสตาร์บัคสั่งแล้วกินไม่ได้เขาเปลี่ยนแก้วให้ใหม่ด้วย เรื่องเกิดจากพาแม่มาลองท็อปปิ้งสุดเด็ดอย่างไข่มุกน้ำทับทิมของสตาร์บัคคุณแม่ดิฉันทานวีแกนเลยสั่งช็อกโกแลตปั่นไม่ใส่ช็อกชิปเปลี่ยนนมวัวเป็นนมโอ๊ตเปลี่ยนวิปครีมธรรมดาเป็นวิปครีมที่ทำจากข้าวท็อปปิ้งด้วยไข่มุกน้ำทับทิม ดูดจุดเดียวตาเหลือกยกนิ้วโป้งว่าเยี่ยมเลย ออกปากชมอร่อยมากไม่หยุดพระมารดาประทับใจดิฉันก็ดีใจค่ะ ส่วนอีกแก้วเลือกจากรูปเพราะเห็นสีสวยดีขาวๆเขียวๆคุยกับแฟนต้องนัวแน่เลยเอาแก้วใหญ่ไปเลยจ้ะแน่นอนว่าไม่ลืมเพิ่มไข่มุกเม็ดน้ำทับทิมนะจ๊ะดูดไปคำแรกนั่นไง stun เลย ไม่แน่ใจไหนดมอีกที ชิมอีกครั้งก็ชัดละ ชัดแล้วว่ามันคือกาแฟ แล้วเราสองคนไม่กินกาแฟ ก็เลยไม่แน่ใจว่านี่คือกาแฟจริงหรือเปล่า เลยต้องเดินไปถามพนักงานดูก่อน สรุปมีเอสเปรสโซ่ช็อตอยู่ในนั้นจริงๆ พนักงานก็ขอโทษขอโพยใหญ่ที่ไม่แนะนำ บอกจะเปลี่ยนแก้วใหม่ให้ แต่ทางเราก็เกรงใจยึกยักอยู่สักพักก็โอเคแทนแทนได้ชาเขียวปั่นแก้วใหม่มาแทน ซื้อขนมติดไม้ติดมือมาด้วย ขอบคุณสตาร์บัคที่บริการดีเยี่ยม ไม่อย่างนั้นคงได้ทิ้งเงินสองร้อยกว่าบาทลงถังขยะเพราะกินกาแฟกันไม่เป็น